เอาก็คนละครึ่งไง นับ เกม13 7 7 7แต้มนะเปลี่ยนแดนอ่ะก็7แต้มเปลี่ยนแดน เซตเดียวไม่มีแก้นะ แพ้ก็คือแพ้นะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ช่องคอมพิวเตอร์ Channel นะครับทาง YouTube นะครับ ไหนที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้เรามาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับ ระหว่างน้องฟิล์มนะครับวัดมงกุฎนะครับแล้วก็เจ้าโก้นะครับอายุ15นะครับ ทั้งคู่นะครับ วันนี้เสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ 0-0นะครับช่วงต้นเกมนะครับ โก้ลากขึ้นมาครับ โดนเกี่ยวครับฟิล์มยากขึ้นไปครับตีหัวไม่ข้ามนะครับ นะครับท่านไหนที่รับชมนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ ตีอย่าเพิ่งเสิร์ฟนะตีเป็นกรรมการ ตีเป็นกรรมการเลย นะครับนับแต้มก่อนเสิร์ฟนะครับ 0-0ครับ นะครับ ผมจะแจ้งเลยว่าทั้งคู่นี้ครับเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่า ก็ลองมาเดี่ยวนะครับจะเอาลงรายการนะครับ ก็ฝึกมาตั้งแต่เด็กนะครับเป็นทั้งคู่นี้ถนัดเดี่ยวนะครับ 1-0ครับ ฟิล์มลากขึ้นมาครับ ตีหัวครับ โดนเกี่ยวครับ โก้ลากขึ้นมาล้นนะครับจังหวะนี้ไม่ข้ามนะครับ ฟิล์มละเอียดฟิล์มละเอียด ฟิล์มละเอียดหน่อย ถ้าเปลี่ยนแดนย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นยิ่งหนักนะจะบอกให้แสบตานั่นน่ะ ได้แต้มนะครับแต้มได้ก็ 3-0นับดังๆนับแบบว่าให้ฟิล์มอายไปเลยอ่ะ นะครับ 3-0ครับ คู่นี้ก็ ตั้งแต่เด็กอยู่ที่นี่นะครับตั้งแต่มาป.2 ป.1 นะครับ ก็ซ้อมที่นี่นะครับหลักๆน้องพื้นฐานเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ นี่ครับหัวเบี้ยวนะครับ สไตล์น้องฟิล์มนี่ถนัดข้ามหัวนะครับ เจ้าโก้นี่ก็ฝ่าเท้าแล้วก็ครึ่งรอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเตะนะครับเจ้าโก้ครับเสื้อกางเกงขาวครับ 0-3ครับอันนี้ก็จะมีดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับ นี่ครับโดนเกี่ยวครับยกขึ้นมา ดีครับลูกนี้ฮะ นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์3-0ครับ เกม13ไม่มีเดียว หน้าซ้ายนะครับเปิดหัวลากขึ้นไปยังไงครับตีหัวโดนเกี่ยวนะครับ นะครับ อาวุธทั้งคู่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ถนัดนะครับฝั่งโก้ก็ถนัดข้ามฝ่าเท้านะครับแล้วก็ครึ่งรอบนะครับ วัดกันที่ลูกเสิร์ฟนะครับใครจังหวะลูกเสิร์ฟดีกว่านะครับแต้มก็นำนะฮะ0-3ครับ หน้าซ้ายนะครับ โก้ลากขึ้นมา นี่ครับ ไอ้โก้กูเห็นเหรอโก้วะกูว่าสิเอามึงลงเดียวแทนฟิล์มวะ รับแขกสัก 3,000 เนาะโก้เนาะ ให้พี่เชียนลง 1,500 ไง หน้าซ้ายครับไปแล้วนะครับ4-0นะครับ ฟิล์มกระตือรือร้นนิดหนึ่งหนู นะครับ ศักดิ์ศรีเท่านั้นครับ โดนเกี่ยวครับโอ้โห ฟิล์มแตกลูกเสิร์ฟประมาณ3ลูกแล้วนะครับ0-4ครับ อายุ15นะครับโอ้ลูกนี้ลงครับชัดเจนครับไม่ต้อง challenge นะครับเพราะว่าโจ้ร้อยล้านนะโจ้ห้าวเพชรเกษมไม่มาครับ จ่าเชนก็ไม่อยู่นะครับ1-4ครับ บอกเลยครับว่าฟิล์มมีดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับ นี่ครับครึ่งรอบครับ โถแข็งแรงแต่ฟิล์มมานะครับ4-1ครับเกม13มาดูลูกเสิร์ฟนะครับ ก็น่าจะวอร์มดีกว่านะฮะ ไปอีกแล้วครับ ไปแล้วครับหัวหยองปันไกมาเนี่ย5-1ครับ สู้ๆฟิล์มสู้ๆนะฟิล์มสู้ๆนะสู้นะ5-1ทีเดียวครับ ยกขึ้นมาเอาไม่รอดนะฮะครึ่งรอบระเบิดไป คืนนะครับนี่ครับ6-1ครับ นะครับ6-1ตอนเด็กนะครับตอนเด็กถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะฮะ ถือว่าน้องโก้เดี่ยวไม่ผ่านฟิล์มนะครับ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ครับแข็งแรงครับ รูปร่างแข็งกว่านะฮะ6-1ครับ น่าซ้ายอีกแล้วครับไปแล้วครับ7-1ครับ มึงเฮ้ยบักฟิล์มมึงอย่าไห้ได้นั่น อย่าไปไห้โงกโงกว่าไม่แน่ได้แพ้นั่น เดี๋ยวไปอายอะไรเขาดูอยู่ นะครับ SBT ระยองชัดเจนขอบคุณมากครับ แต้ม7-1ครับ8-1ครับกูดูแล้วต้องมีแก้แน่ๆดูไอ้ฟิล์ม ไม่ยอมแน่ไอ้ฟิล์มกูดูแล้ว8-1ครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟนะครับ9-1เกาหัว <laughs> เย้ไอ้โก้มึงดูนี่ก็เกาหัวขึ้นหรอมา มันไม่ออกหรอกฟิล์ม ไม่ออกหรอก9-1ครับ ดูเซตที่2นี่เด็กฝั่งโน้นนั่นจะโมโหนะฮะ เซตที่2นะครับเพราะว่าฟิล์มไม่เคยแพ้โกนะครับเมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับ9-1ครับ ตอนโตขึ้นก็เป็นอีกแบบนึงนะครับแล้วแต่นะครับจังหวะนะครับจิตใจมันไม่เหมือนกันนะครับ โกลากขึ้นมาครึ่งรอบครับ ปาดโก้ เดียวกับเจ๊อ้วนไหม 3,000 ไป ก็ลองชิมได้ไง0-1ครับ10-1ไปแล้วครับน้องฟิล์มครับลากขึ้นมาเอาไม่ข้ามครับ11-1ครับให้แก้เซต2นะฟิล์ม ให้แก้เซต2นะครับ คิดอะไรอยู่นะเจ้าฟิล์มนะ โตขึ้นนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะตอนยังเด็กนี่ครับเวียงสูสีวัดเวียงสูสีกันนะครับ ครับฝั่งนี้แพ้ซะส่วนมากนะครับธนัทนะ โตขึ้นมาเอาไปแล้วครับ โกลากขึ้นมาระเบิดครึ่งรอบนะครับนี่ครับ โอ้โห12-1นะครับ ที่แรก ก็นึกว่าโก้พูดเล่นว่ากินฟิล์มได้ ของจริงนี่หว่า หน้าซ้ายครับ ว่าไงฟิล์มแก้ไหมเนี่ย ฮะ เอาแก้0-0นะครับแก้ครับพูดให้มันดังๆหน่อยอย่าไปร้องไห้นะ0-0ลากเข้าไปนะครับเจ้าโก้ครับ เปิดทีเดียวครับ ยกขึ้นมาโมโหแล้วนี่ครับไม่ข้าม แอมเถียงเหนียวไปไหนครับแอมกลับ101นะครับช่วงนี้โควิดนะครับแล้วก็ไม่มีสนามซ้อมนะครับ ถ้าไลฟ์สดแอมก็จะผ่าน YouTube นะครับไม่ได้ผ่านเพจนะเดี๋ยวโดนบล็อกอีกครับ แต้มแรกก็ยังเป็นของโก้เหมือนเดิมฮะ นี่ครับ ลากขึ้นมา 1-0นะครับ โก้เล่นดีขึ้นว่ะ นะครับ1-0ครับ ดูลูกเสิร์ฟนะครับ นะโอ้โหวัดหัวเน็ตคิดดีนะครับลูกนี้ฮะ ไม่ข้ามนิดเดียวเองครับ0-1ครับเกมที่2ถ้าแพ้เซตนี้ฝั่งโน้นไม่มีสิทธิ์แก้นะครับ 1-0ครับ ดูลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกนี้ต้องพุ่งกว่านี้ก็ยังพุ่งเบาอยู่ ลูกเสิร์ฟก็ต้องลงส้นเท้าด้วย กึ่งส้นเท้ากึ่งแปรน่ะมันจะกลายเป็นแปรปั่นไม่ใช่เสิร์ฟแปรเต็มๆมันแปรเต็มมันจะไม่ปั่นนะลูกนี้ลงเห็นไหมเห็นไหม กึ่งส้นเท้ากึ่งแปรน่ะ1 เท่านะครับ มาดูลูกเสิร์ฟของน้องฟิล์มนะครับตัดหน้าขวาครับจังหวะนี้ครับ ลากขึ้นมาตีหัวไปหลังครับ ยังอยู่ครับ สกอร์ไหมครับไม่ข้ามนะครับนี่ครับ กะจะเอาให้ตายนะครับ1-1ครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับ1-1หน้าซ้ายครับ ฟิล์มลากขึ้นมา โอ้หัวเบี้ยวครับเข้าป่าครับ2-1นะครับ แมตช์นี้ต้องจดจำนะครับฟิล์มนะครับต้องจดจำไปอีกประมาณหลายเดือนนะครับ2-1ครับ รับสายนะฮะพื้นแน่นนะครับแต่ว่าลูกทำนี่แหละครับ โอ้โหแล้วโก้นี่ก็จะแข็งแรงกว่านะครับ โก้นี่ก็จะ รุ่นพี่ประมาณหลายเดือนนะครับประมาณ 4-5 เดือนนะฮะ ฟิล์มเป็นน้องนะครับ อายุ15ราวๆเท่ากันนะครับ ยังอยู่นะครับ2-1ครับ ครับมาจังหวะนี้ครับ2-1ครับ เซตที่2โอ้ลงบ้านเลขที่3-1 3-1นะครับจังหวะนี้ครับออกแบบเต็มๆนะครับ ไม่ต้องไปเกรงใจกันนะครับ3-1นะครับ แค่จะเช็คเวทนะครับ4-1นะครับว่าจะรับแขก ค่ายอื่นมาเยือนได้ไหมในเหลี่ยมเดียวนะครับ4-1ครับ บุกอย่างเดียวก็ลูกเสิร์ฟ ไปอีกแล้วครับ5-1เอาบอกฟิล์มมันเป็นอย่างไง5 6 6 เม็ดลวดแล้วไหม
ใช่มันตัวคอยพี่
นี่พ่อบอกว่ามันแตกครับอ่อน หน้าขวาครับ ลากขึ้นมา ก็โดนนะครับนี่ครับ สู้ไม่ได้ครับเห็นชัดเจนนะครับต้องไปไล่เวทจากตีนะครับ 6-1นะครับเดี่ยวกับตีเสร็จแล้วก็ไม่เดี่ยวกับไอ้เดี่ยวจะโทรหาไอ้เดี่ยวมาเดี่ยวกับไอ้ฟิล์มกันนะปะ ตัดนะขวานะครับ ตีหัวครับหน้าซ้ายครับไม่อยู่นะครับเจ้าโก้ครับ ฟิล์มเซตนี้ถ้าฟิล์มแบบว่าแพ้อีกจะไม่มีเซต3แล้วนะ ต้องยอมรับว่าโก้เข้ามาดีครับ มาทีเดียวครับ ลากขึ้นไป ออกนะครับแต้มเท่าไหร่2-7ได้ไหม2-6นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับโตมาพร้อมกันนะฮะ ตอนยังเด็กนะครับประมาณม.ต้นนี่ฝั่งนี้สู้ไม่ได้ครับ แข็งแรงครับ เฮ้ยบางนั้น <laughs> เสือแดงๆเลย นะครับ6-2ครับ ฟิล์มลากขึ้นมา โอ้โหล้นนะครับ ยังอยู่ครับ7-2ครับ เจ้าโก้แข็งแรงครับ นะครับ7-2 7-2ครับ ลากขึ้นมา โอ้โห2-7นะครับ ลูกนี้ข้ามไปนะฮะ นะครับมา ตัดหน้าขวาไม่สุดนะครับลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟครับ นี่ก็เจอนี่ครับ เฮ้ยโก้ดีว่ะ นะครับที่ผม ไลฟ์สดนะครับผมจะแจ้งเลยครับว่าตอนยังเด็กนะครับโตมาด้วยกันนะครับแต่ยังเด็กนี้ต้องฝั่งนี้สู้ไม่ได้ครับ นะครับ พอโตขึ้นอีกประมาณ3 ปีผ่านมานี้ฝั่งนู้นหลุดนะครับกำลัง ฝั่งนี้ดูหน่วยก้านแข็งแรงกว่านะครับ2-7ครับ นะครับไหนที่รับชมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะ เปลี่ยนข้างแล้วนะครับ โอ้โหเกมเกี่ยวหายหมดนะครับ สวัสดีแฟนตัวยงด้วยนะครับที่รับชมนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝาก ช่อง YouTube คัมภีร์ตะกร้อ Channel ด้วยนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ บางทีก็จะไลฟ์ผ่านช่อง YouTube นะครับ ยังอยู่ครับ เอาเจ้าโก้ครับ ยกขึ้นมา โอ้โก้ข้ามไหมนะ ไม่ข้ามนะครับ หน้าซ้ายครับ ลากขึ้นมา โอ้โห นึกว่าจ้อยระยองเย็ดเค ลูกปาด นะครับ7-2ครับ ฟิล์มลูกแข็งแรงนะเป็นรองโก้ครับ โอ้โห 2-7ครับ ต้องออกลูกเสิร์ฟฟิล์ม ลูกเสิร์ฟเบาอยู่3-7นะครับ ลูกแข็งแรงนะครับล็อกข้อเท้านี้ถือว่าเจ้าฟิล์มหลุดง่ายนะครับฝั่งโน้นนะครับ น้องฟิล์ม15นะครับทั้งคู่แล้วนะครับ ล็อกทีเดียวครับ ยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ เอายังไงครับเป็นแต้มหรือไม่ครับ นี่มีเหลี่ยมหัวนะครับ4-7ครับ4-7ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับเอายังไงครับเสียทรงแล้วครับ5-7ครับนี่ครับ เผลอไม่ได้นะฮะจังหวะต้องจ้องลูกอย่างเดียวนะเจ้าโก้นะครับ ไม่งั้นโดนนะฮะ หัวหลอกหน้าเท้านะครับ ตัดยาวครับ ลกขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวครับ โอ้ไงครับเจ้าฟิล์มครับ โอ้โหเกมเกี่ยวครับ7-5ครับ ก็ไล่มานะครับมีลุ้นอยู่ครับ แต่ว่าลุ้นว่าจะได้กี่แต้มนะครับ <laughs> เอาใหม่ฟิล์ม นะครับตอนนี้สกอร์7-5ครับ ออกหลังครับ ออกหลัง นะครับ5-7นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นะอูลูกนี้ลงเฉยครับ6-7ครับ เช็คหน้าซ้ายนึกว่าลูกออกครับ ตัดหน้าขวาลูกนี้ ไปแล้วครับ7 เท่าครับ ฟิล์มเครื่องร้อนช้านะครับจังหวะสังเกตการเล่นต้นเกมเล่นไม่ได้ฮะลูกนี้ง่ายไปครับลูกเสิร์ฟครับ โดนเกี่ยวครับ ยกขึ้นมาโอ้โหหัวเบี้ยวครับนี่ครับ ตอนยังเด็กนี่ก็ ซ้อนเหลี่ยมหัวให้นี่แหละครับเพราะว่าลูกทำหัวไม่พ้นเน็ตนะครับยังทำไม่ได้ครับเพราะเดี่ยวมาตั้งแต่เด็กนะครับ นะสายโอ้ลูกนี้ถ้าข้ามมาโก้รับไม่ได้นี่เนี่ย แต้มได้ก็7-8ครับ ต้องซ้อมนี่แหละครับตะกร้อเดี่ยวนะครับเน้นที่ลูกเสิร์ฟนะครับ ตัดหน้าขวาไม่ลงนะครับฟิล์มลากขึ้นมาครับตีหัวนะครับ ยัดตัวเลยครับ15ทั้งคู่แล้วนะครับอายุครับ โตแล้วครับ แปดตัวตัดหน้าขวามาครับ ลากขึ้นมา โอ้ครึ่งรอบเฮ้ย นึกว่าต้นโคราช ไอ้โก้มึงไปหาทำตรงนี้มาไหนวะ ทำไม ไม่แบ่งให้ฟิล์มบ้างวะลูกทำแบบนี้ ฟิล์มมันตีหัวอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ย ครับ ลากเข้ามาครับ หัวเน็ตครับ โอ้ล้นอีกครับ ว่ามีครึ่งรอบแน่นอน โดนโอ้โหลูกปาดนะครับ2 มิติครับ ยังไม่โตนะครับอีกประมาณ2 ปีนะครับ ประมาณ17นะครับจะแข็งแรงกว่านี้ครับ หน้าซ้ายครับล็อกคอเท้าให้อยู่ก็ลากเข้าไป ตีหัวนะครับ โอ้ชัดเจนนะครับ ลูกดีนะครับ ใครอ่ะ 7-8 ป่ะ7-8ครับ ไปแล้วครับ8 เท่าครับ ก็พี่ต่อ8 แต้มไปมันนี่ กลัวลูกเสือไปไหม8 เท่าครับ10-8นะครับ ถ้าฟิล์มหลุดง่ายนะครับ9-8ใช่ไหม9-8นะครับ ไม่ไหวนะเจ้าฟิล์มนะดูแล้วนะครับ รอดยากครับ9-8โอ้ตัดหน้าขวา อันตรายเฮ้ย เดี๋ยวจีบแจ้อ้วนให้ 3,000 พอนะคนเนาะ10-8นะครับ หน้าซ้ายครับ ฟิล์มลากขึ้นมาโอ้ล้นอีกแล้วครับ เอาไปลูกปาดนะครับนี่ครับ11-8ครับ เตะเตะเตะ เตะ เตะฟิล์มแบบฟิล์มขอลด weight ต่อเอง3 แต้มนะ มา ไม่มีแรงฟิล์มบอกนะครับ ตอนนี้ฟิล์มก็เหลือแค่บอยครับตอนนี้ ถ้าฟิล์มเดี่ยวกับบอยป่วยก็เตะได้ใช่ไหม นะครับยังอยู่ครับล็อกขึ้นมาวันนี้เจ้าฟิล์มบอกว่าไม่มีแรงครับ เป็นกองกำลังของโก้นะเจ้าโก้ก็จะแข็งแรงกว่านะครับ ฟิล์มต้องออกลูกเสิร์ฟให้มันจวดกว่านี้ดิ เสิร์ฟมันจวดจวดได้ไหมแต่ก่อนนั่น ตัดสายตัดขวาไก่ให้มันโดนสนเท่าได้ไหม โอ้นะ เบิงบักตีดอตะกอสูงเหมือนตะกร้อลอดห่วงเลย แต้ม 1-8ครับ ไม่สู้แล้วครับไปแล้วครับเหลือแต้มเดียวครับ ไม่ผ่านนะครับ2-8ครับไม่เดียวเกมครับ โอ้โห ยังอยู่ครับ ก็น่าจะอยู่ที่กำลังนะครับวันนี้ฟิล์มไม่คึกนะครับ
มันไงมันไงเข้าใจว่า มันยัง บอกว่าอย่าเฮ็ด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 บ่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 
8-2ครับ8-12เอาบักตีไม่ฟอร์มตียังตีคือหาวแต่ ตัดนี่ตัดง่ายไปครับลูกเห็นครับมอง ง่ายๆครับ นี่ครับ ออกตีสั่นแบกอยู่หลังคอร์ด ไม่ได้เกมครับ12-8เกมครับสู้ไม่ได้ครับ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ